กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมเสาถ้ำนะครับวันนี้ก็แวะเข้ามาจับเป็นเกมแรกนะครับรอบนี้มีเข้ามาที่ 6,700 กว่าบาทนะครับมาเดี๋ยวไปแรกเนี่ยผมจะไปเดินไปที่ bet 50 เลยนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่388โกนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับดูซิว่าเกมแรกผมจะรอดหรือเปล่านะครับช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมช่องผมก็เลื่อนเป็นประกาศผลวันนี้แทนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังทันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับดูซิว่า bet 50 จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจบ auto รอบนี้ก็ผมซื้อไปเลยแล้วกันเนาะถ้ามันไม่ลงให้นะครับ มาอะไรต่อเลยเพื่อน โอ้โหบวกมา40 บาทนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเปิดตัวมาอาจจะแตกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ อ่ะก็จัดไปเลยแล้วกันไม้แรกเนาะซื้อไปเลยนะครับ bet 100นะครับก็ตกอยู่ที่ไม้ละ 5,000 นะครับ มาลองดูซิว่าไม้แรกผมจะกำไรออกมาได้หรือเปล่านะฮะ มาเปิดมาดอกแรกนะฮะทุกคน โอเคไหลต่อเลยครับ มันต้องแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น8แล้วนะฮะทุกคน สะสมต่อคูณไปเรื่อยๆนะครับ มาตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่6รอบสุดท้ายนะครับจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะ ดูทรงไม้แรกผมว่าน่าจะโดนแล้วนะฮะเอาแล้วไง ฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า scatter 1ตัวนะฮะ เอาหน่อยเพื่อนถ้ามานี่คือบันเทิงแน่นอนนะครับ อุ้ยได้เปล่า เฮ้ยมีลุ้นว่ะทุกคนมีลุ้นเอาหน่อยครับ โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยว่ะโอเคครับผมรอบนี้บอกมา800กว่าบาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเดือนเกิดนะครับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับรับฟรีไปเลย500นะครับ เล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับทำ turn ได้ครบ5เท่าก็สามารถถอนออกมาได้แล้วนะครับค่านี้ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่3บาทนะครับแต่ก็แล้วแต่บางเกมด้วยนะครับโอ้โหทุกคนมาแรกก็โดนแล้วนะครับรอบนี้บอกมาแค่ 3,500 นะฮะ อ่ะลุยต่อเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเองดูดิว่า bet 100จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ ไม่ลงให้ก็อาจจะไปต่อได้ยากนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเพิ่ม auto สัก30หมุนแล้วกัน โอ้โหเงียบกริบเลยทุกคน จะรอดหรือเปล่านะ10มาผม มารอบนี้ขอหน่อยแล้วกันนะครับ scatter แค่1ตัวนะฮะ ได้เบ้า อ้าว เรียบร้อย โอ้โห จัดไปครับทุกคนมาลองดูซิว่าของฟรีจะมีจริงหรือเปล่านะครับ ซื้อกับไม่ซื้อนะครับ มา เปิดมาดอกแรกเลยครับ โอ้โห พลาดเฉย ดอกที่2จัดไปครับ ขอตัวแพงๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้ารอบนี้ได้กำไรปุ๊บผมเลิกปั๊บเลยนะฮะ โอ้โห ได้เบ้า วิดอกนี้สวย วายคู่ เรียบร้อย มาหน้าฟ้ามา โอ้โห ถ้ามาหน้าฟ้ามาแถวแรกก็สวยอยู่นะทุกคน ช่วงนี้ตัวแพงผมว่าไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ มาตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น16แล้วนะฮะ 2รอบสุดท้าย จะบวกเพิ่มเบ้า โอ้โห โอเคครับทุกคนรอบนี้บวกมา 2,900 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ <laughs> ดูทรงก็เหมือนจะเข้มอยู่นะทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ได้ทุนไปต่อก็โอเคแล้วนะฮะ มาตอนนี้ก็กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะครับ ไปลุยต่อเลยนะครับ มาจัดเบส200ไปเลยทุกคน ออโต้อีกสัก 30 หมุนแล้วกันเนาะ วัดดวงหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โห เบส200 เงียบกริบเลยนะฮะทุกคน เอ้ย จัดไปเพื่อน ลงมาดี scatter เรียบร้อย มา รอบนี้หวังว่าจะรอดนะฮะทุกคน bet ตั้ง200นะ ไม่รอดนี่ผมเลิกเลยนะ โอ้โห เปิดมาดอกแรกรู้เรื่องเลยนะครับ ดอกที่2ยังไงครับ ดอกที่3ยังได้อยู่ โอเค บวกมา80 บาทนะครับ มาตอนนี้โอกาสแตกเหลือแค่4รอบสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกเพิ่มหรือเปล่านะทุกคน บางทีได้ลุ้นเข้าฟรี bet หนักก็จริงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแตกดีเสมอไปนะครับ โอ้โห ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น12แล้วนะฮะ เอาให้สุดเลยเพื่อน โอ้โห เช็ดโอ้โห แตกหมื่น ก็มาดิครับ ตัวแพงมา ตัวแพงมา หน้าม่วงแถวแรกสวย ยังไงต่อหน้าฟ้าแถว3โอ้โห ทุกคน ถ้าหน้าฟ้าลงต่อนะผมว่าเรียบร้อยเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น3รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่า ว่าจะพลาดหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น30แล้วนะฮะ โอ้โห เชี่ย32 เอาหน่อยเพื่อน ดอกสุดท้ายเรียบร้อย โอเคครับ ทุกคนรอบนี้บอกมา 40,000 กว่าบาทนะครับ เบส200 จบได้สวยมากนะครับ มาตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ เกือบจะไม่รอดแล้วนะฮะทุกคน เอาเข้ามา 6,000 กว่าบาทเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ auto ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ